โอ้โห ดูราคา Hero Gen หนึ่ง สิบทับสิบ เหล่านี้สิครับ ราคาลงค่อนข้างเยอะมากทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึงสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs GameFi นะครับ เราก็อยู่กันกับ DeFi Kingdom นะครับ ก็ช่วงนี้ราคาของ Heroes ก็จะลดลงนะครับ จริงๆแล้วก็สาเหตุหลักๆเนี่ยโดยสรุปเนี่ยก็มาจากการที่ Crystal Vale เนี่ยนะครับใกล้จะเปิดตัวนะ ซึ่งพอ Crystal Vale หรือว่าอาณาจักรใหม่ ของตัว DeFi Kingdom เนี่ยเปิดตัวบน ดี เอฟ เค Chain ที่อยู่บน Avalanche แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า Ice Garden นะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเอา Jewel กับ X Jewel เนี่ยที่อยู่ในโลกของ DeFi Kingdom Serendale นะครับหรืออาณาจักรณปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยนะครับในการไป stake ตรงนั้นแล้วก็ได้ผลได้ดอกออกมาเป็นเจ้าตัวคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งตัวคูณในช่วงแรกก็ถือว่า เยอะพอสมควรทีเดียวก็เพื่อนๆสามารถที่จะย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าที่ผมอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Ice Garden ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับผม เมื่อคนมีความต้องการในการที่จะได้ถือ Jewel ในปริมาณที่มากเนี่ยประกอบกับตอนนี้ราคาของ Jewel เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ราคาของเจ้าตัวฮีโร่เนี่ยโดยเฉพาะ เจ้าตัวฮีโร่ที่เป็น Gen หนึ่ง แล้วก็ค่า summon สิบทับสิบเนี่ยถือว่าโอ้โหลดลงมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกันระหว่างในช่วงแบบเอ้ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาของอ่าฮีโร่ที่เป็นแบบ สิบทับสิบ อย่างเงี้ยหรือว่าตัวที่เป็นต้นอ่าต้นพันธุ์ที่เป็น Gen หนึ่งเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสักอ่าเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย Jewel เลยทีเดียวตอนนี้ลงมาเหลือ ห้าสิบเก้า นะครับอ่าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่อ่าเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำการลงทุนนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะในทุกๆอ่าในทุกๆการเล่นเกมใช่ไหมเราเองก็ต้องเข้าใจตัวอ่า nature ของเกมอ่าเรื่องเกี่ยวกับอ่าสาเหตุหรือว่าเอ๊ะทำไมอ่าพวกราคาต่างๆมันถึงอ่าขึ้นลงอะไรอย่างนี้ผมก็จะเอาอ่าพวก fact ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับอ่าซึ่งในการลงทุนเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเป้าหมายคืออะไรแต่อย่างไรก็ตามนะในโลกของ Serendale เนี่ยก็จะยังมีฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เป็น Combat หรือว่าเป็น พี วี อี ต่างๆนะครับที่เขาเอาให้เราดูก่อนหน้านี้นั่นแหละนะซึ่งแน่นอนว่าตัว Heroes พวกนี้ก็จะยังจะมีคุณค่านะครับถึงแม้ว่าตัว Crystal Vale จะถูก launch ไปแล้วก็ตามนะแต่ว่าพวกฟีเจอร์ในการทำแบบไอ้ Combat พี วี อี ต่างๆก็จะอยู่นี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่กำลังหา Heroes ในช่วงนี้อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องราคาฮีโร่กันนะครับเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวฮีโร่ที่เราดูอยู่ตอนนี้นะนั่นก็คือเจ้าตัวเนี่ยอย่าง Night Warrior อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า Jewel เท่านั้นเองนะครับ Gen หนึ่งนะครับผมสามารถ summon ได้ สิบ ครั้งเลยนะครับซึ่งการเอาฮีโร่แม่พันธุ์เหล่านี้ออกมาเนี่ยมาทำการ summon เนี่ยมันก็จะใช้เพียง สามสิบสอง Jewel ในการเอาฮีโร่คู่หนึ่งนะครับมาทำการผสมกันนะอ่าซึ่งอันนี้นะครับก็ เราก็จะสามารถที่จะดูได้นะอ่าอย่างเช่น อ่าอันนี้คือจะเป็น Fishing นะครับ จะเป็นอ่า Fishing Gen หนึ่งนะ ซึ่งจริงๆ แล้วผมว่าสำหรับอ่าช่วงช่วงแรกๆ เนี่ย แค่เพื่อนๆ เอาตัวฮีโร่ที่มันเข้าคู่กัน แล้วก็กลายเป็น Advanced Class ได้เนี่ย เท่านั้นก็พอแล้วนะครับ อย่างเช่น Warrior กับอ่า Warrior อันนี้นะครับผมคู่กับอ่าเจ้าตัวที่เป็น Knight อย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่าเราจะใช้เราจะซื้อ สอง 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 ตัวนี้มาด้วยเงิน หนึ่งร้อยแปด Jewel นะครับและแต่แต่ในขณะเดียวกันจากการซื้อครั้งนี้ก็คือเราก็จะได้ Fishing มาเลย สอง ตัวอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับผู้เริ่มต้นที่แบบเอ้ยอยากจะลองเข้ามาในโลกของ DeFi Kingdom เนี่ย เจ้าตัว quest ต่างๆ ที่สามารถทำได้แล้วก็ได้ผลที่รวดเร็วนะครับ ก็จะมี Fishing กับ Foraging นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาได้ที่นี่เลยนะครับ ที่ Tavern นะครับอพอเข้ามาที่โลกของ c ีเลนเดลแล้วนะครับ มาที่ Tavern นะครับ แล้วก็มาที่ Agent ตัวนี้เลยนะครับ Agent Selena นั่นเองนะ แล้วก็กดที่ Buy Heroes นะครับ ทีนี้เนี่ยอพอเราหาฮีโร่ที่เป็น Gen หนึ่ง สิบทับสิบเนี่ย ก็คือเราให้เปลี่ยนตัว Summon Remaining ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สิบทับสิบ แล้วเราจะเจอฮีโร่ทุกตัวเลยนะครับ ที่มีค่า Summon เหลือๆ อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็คำแนะนำเบื้องต้นของผมนะ ถ้าเกิดว่าจะอยากจะเล่นแล้วก็ได้ quest ได้รางวัลเร็วๆเนี่ยก็ Fishing กับ Foraging ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะอีกสอง quest ที่เป็น Mining กับ Gardening เนี่ย อันนี้จะมีความซับซ้อนเล็กน้อยก็คือ เพื่อนๆจะต้องทำการฝากเงินเข้าไปในตัว liquidity pool หรือว่า seed box ด้วยสามารถดูรายละเอียดได้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แต่ สอง อันนี้คือสามารถที่จะแบบเอ้ยซื้อฮีโร่เหล่านี้แล้วก็เอามาลง quest ได้เลยนะครับอ่าก็อย่างเช่นแบบก็อยากจะเลือกซื้อก็เอาแบบที่เป็นแบบไอ้ Knight กับ Warrior คู่กันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เวลาที่มันผสมออกมามันก็มีโอกาสในการทำให้เกิด Advanced อ่า Advanced Class อย่างเช่น Paladin ได้นะครับ Archer อย่างเงี้ยก็ต้องหาคู่กับอ่า Archer กับ Thief อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะได้ Advanced Class ที่เป็น Dark Knight ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ก็ราคา floor ของ Hero Gen หนึ่ง สิบทับสิบเนี่ยถูกมาก ๆ เลยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีในการที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีฮีโร่เพิ่มเอาไปทำ quest หรือว่าเอาไปเล่นใน พี วี อี ในอนาคตก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูฮีโร่อื่นๆบ้างนะอ่าอย่างเช่นราคาของ Gen Zero เองก็ลดลงมากเช่นกันนะครับอ่า Generation Zero นะครับนี่ฮะนี่ ก็เห็นไหมว่าราคาของ Gen Zero เนี่ยลงต่ำกว่า สามพัน มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกิดเพื่อนๆ คนไหนที่เป็น whale นะครับ ผมอยากจะทำการสะสม Gen Zero นะครับ ก็เนี่ยอย่างสมมติตัวนี้น่าสนใจนะ มันเป็น Priest กับ Thief แต่ว่า Profession มาเป็น Mining ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยเอามาผสมกับตัวอื่นได้นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น downside ของฝั่งฮีโร่ก็แล้วกัน เพราะว่าคนต้องการจะสะสม Jewel เพื่อที่จะไปลุยในโลกของ Crystal Well นะครับอ่าก็เพื่อที่เขาจะเอาไปลงใน Ice Garden ในช่วงแรกนั่นแหละ แต่ผมก็คิดว่าอ่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราอาจจะสามารถที่ที่จะซื้อฮีโร่ในราคาถูกได้ในช่วงนี้นะครับอ่าแต่ละอ่าอีกอันหนึ่งที่ลืมบอกไปเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกันนะ สมมติถ้าเราเทียบกันเรากด reset เห็นไหมฮะ ราคา floor ของฮีโร่เนี่ยนะครับที่ถูกที่สุดเนี่ยคือ สามสิบ Jewel อ่ะ แค่เราเพิ่มมาอีก ยี่สิบเก้า Jewel นี่คือเราก็ได้ตัวพ่อพันธุ์ที่เป็น summon สิบทับสิบ แล้วก็เป็น Gen หนึ่งแล้วด้วย ซึ่งจะทำให้แบบเออการ summon มันถูกขึ้นนะครับก็ช่วงช่วงนี้ก็คือว่าแบบไอ้สักร้อยแปด Jewel แล้วก็ได้แบบไอ้ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์มาสัก สอง ตัวมาถือเอาไว้เนี่ยผมว่าก็เป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับอ่าก็ คิดว่าอันนี้เป็นวิดีโอที่ไม่ได้ให้การแนะนำ <laughs> คำแนะนำทางการลงทุนนะ แต่ก็คือว่าแบบช่วงช่วงในฮีโร่มันถูกนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังกันเท่านั้นเอง แล้วผมคิดว่าราคามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆในอีกช่วงวันวันสองวันนี้ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำการซื้อฮีโร่มาเพาะพันธุ์หรือว่าเตรียมตัวเอาไว้ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย